สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาวัดโนนสวรรค์ศิลาอัมพานะคะ สวยงามมากค่ะ มาทุกคน วันนี้วิตาจะพามา วัดโนนสวรรค์ศิลาอัมพานะคะ สวยงามมากเลย อ่า มากันค่ะทุกคน มาวิตาถอดรองเท้าก่อนลูก ถอดรองเท้าก่อน วัดโนนสวรรค์ศิลาอัมพานะคะ สวยงามมาก
ไปโลดน่ะ
แม่ลองลอกเข้าไปดูไหม
ลอดไปเลย ลอดไปเลย
อยากลอกเข้าไปทางเนี้ย
เข้าทางไม่จานลูกเข้าทาง จะพาลอด ท้องพญานาคกันนะคะ ท้องพญานาควัดโนนสวรรค์ศิลาอัมพาค่ะ สวยงามมากค่ะทุกคน ลอดท้องพญานาคนะคะ ถือกว่าล่ะนะลูกน้อง เออไปหาลาถือกอยู่ วัดโนนสวรรค์นะคะ สาธุค่ะ โนนสวรรค์ศิลาอัมพา <laughs>
ขอลอง
รูปคล้อง
ไม่ดัง
เขารูปเห็นตัวเลข <laughs>
ไม่ดัง ไม่กี่ดังแต่เดี๋ยวนี้ไม่ดังแล้ว
น้องลีน่ามานะคะ วัดโนนสวรรค์ โทรศัพท์ไผ นะ
อยู่อินเลย
อย่าซูนเท่าติล่ะ นี่วิตาโดนแม่กล้องมันไม่ตรง